วันนี้นะคะจะมาทำเมนูยอดฮิตอย่างซุปผักลาวค่ะ เพราะว่าดูมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำสักทีนะคะ คือแบบว่าของเขาแบบน้อยมากเลยอะ่ะ เราก็จะเริ่มจากการคั่วนะคะพริกหอมกระเทียมแล้วก็ขิงค่ะหอมขิงซุปผักลาวก็คือมีผักอะไรก็ได้เนาะแต่ตอนเลือกเป็นปวยเล้งนะคะผักกาดขาวแล้วก็กระเจี๊ยบกับใบบัวบกค่ะ อันนี้ฝึกความเป็นกุลสตรีนะคะ
ใช่ หอมอ่ะ
โอ้โหเก่งขึ้นมาเลยอ่ะโอ้ก็จะตามนะคะพริกหอมกระเทียมแล้วก็ขิงคั่วค่ะ โอ๊ยตายแล้วเป็นเจ้านายอีกทีเหรอ อุ้ยทำไมนั่งเรียบร้อยจังเลยอะคะคุณ
กิริยามาตั้งแต่สมัยปางก่อน
ตำข้างบนไม่ได้นะ เดี๋ยวแบบครัวพัง
เอาจริงเหรออันนี้จริงพูด
อันนี้คือเรื่องจริง คือเราตำแบบสร้างภาพไปแล้วเรามาตำที่พื้น
อันนี้คือเฉลย
คือชีวิตจริง
มีสอง step ด้วยนะ
งากับถั่วคั่วนะคะ เราก็จะบีบเอาน้ำจากผักลวกออกให้หมดนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าเล็กน้อย เราก็ขยำแบบโยงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยถั่วและงานะคะ นี่พร้อมเสิร์ฟค่ะ ซุปผักลาวด้วยค่ะ มีลูกค้ามาด้วยหนึ่งท่านนะคะ
ขายเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อุ้ย500ค่ะ
โอ้ยอุ้ย
เป็นอาหารแบบ healthy เนาะเขามีแต่ผักถั่วงาเนาะ
ใช่ครับ กลิ่นดีงามอืม
ชอบปะ
ชอบครับ อร่อย จริง
คือซุปผักลาวค่ะเขามีความเป็นเหมือนแบบน้ำพริกผักอะแต่เราไม่ต้องเอาผักไปแบบจิ้มน้ำพริกเนอะเหมือนแบบเอาผักยำเป็นน้ำพริกเลย ดี
นี่ก็คือกินไม่หยุดเลยนะ
อร่อย
อร่อย